ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้ราคามาเยอะเหลือเกินนะครับ มามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมาพร้อมแล้ววันนี้ยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับ ราคาขอบคุณด้วยนะครับ พี่ชายทักมาบอกหยุด อัพหน่อยอัพหน่อยนะครับเอามานะครับ ช่วงบ่ายวันนี้ราคา มาเยอะเหลือเกินนะครับ ทุก ชนิดเลยทีเดียวนะครับอ่ะทุกยี่ห้อเลยวันนี้ เอาเริ่มกันที่ชะนีนะครับ ABC จดให้ทันนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนี่คือแนวทางนะครับ เป็นราคาที่รับซื้อมากที่สุดในภาคตะวันออกช่วงนี้นะครับผมรวบรวมมาไว้ที่นี่แล้วนะครับชะนี ABC 160 ครับ เกรดดีก็อยู่ที่ 90 นะครับ ส่วนนกหยิบวันนี้ ABC 195 นะครับผม เกรดดีก็อยู่ที่ 105 บาทครับอ่ะก้านยาวหลายท่านถามหามาแล้วนะครับ ABC 220 ครับ 1.5 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ ก้านยาว ABC 220 ครับผมหนามดำวันนี้นะครับ ABC 350 นะครับ ABC 350 นะครับ มูซันคิงมา มูซันคิง ABC 290ถึง300 นะครับที่เห็นในวันนี้นะครับผม 290ถึง300 นี่คือมูซันคิงครับ พวงมณีวันนี้ ABC 235ถึง240 นะครับ เกรดดีอยู่ที่ 90 ครับผม แล้วก็กระดุมวันนี้นะครับ ABC 240 250 คือราคาที่รับซื้อเยอะที่สุดนะครับในวันนี้ เกรด C ก็อยู่ที่ 180 ครับ เกรด D 100 บาทนะครับผม ตกแล้วก็หมอนทองนะครับ ABC 200 นะครับ ส่วน AB นี่ 220 นะครับผม เกรด C ก็อยู่ 160 นะครับ มีตกไซส์ด้วยนะครับ ตกไซส์ 90 ถึง 100 นะครับผม นี่คือราคาทุเรียนวันนี้นะครับ มาช้าแต่ก็มานะครับผม 11 มีนาคม 2566 ครับ วันนี้ไม่หลงแน่นอนนะครับ <laughs> มีพี่ๆทักมา yutthapong อ่านพศผิดบ่อยเหลือเกินนะครับผมก็ ขอโทษขออภัยนะครับ ต่อไปนี้จะตั้งใจดูพศให้ดีนะครับ ขอบคุณที่ติเตือนกันมานะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านค้าขายร่ำรวยนะครับผมผิดพลาดยังไงเตือนมาเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านค้าขายร่ำรวยครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ